สวัสดีค่ะชาวบลิส วันนี้มาถึง ชาวมะโรงกันแล้วนะคะ วันนี้ปีงูใหญ่ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณคือพระนารายณ์บรรทมสินธุ์เนาะ หรือ พญานาคคือพญาอนันตนาคราชนะคะ ประจำชาวราศีมะโรง มาดูกันว่าชาวมะโรง พระนารายณ์กำลังอยากบอกอะไรคุณนะคะ ตอนนี้ชาวมะโรงน่าจะเจอความรักที่ผิดหวัง ตัดจบกันมาเดินจากลา เพราะความรักที่เกิดขึ้นมันไม่ถูกต้อง คุณกำลังเยียวยาจิตใจ อยากให้มีความถูกต้องสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณ ตอนนี้มันมันมันจะได้เวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ คุณจะได้รับการติดต่อหรือพูดคุยกับเพื่อนๆ เพื่อนเก่า หรือแบบ ใครที่ไม่เคยเจอกันนานๆน่ะ อืม หรือเพื่อนที่ทำงานก็ได้ จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองต่างๆ คุณอาจจะต้องไป meeting ไปงานแต่งงาน ไปงานมงคลนะคะ คุณจะได้ออกเดินทางไปพบเจอคนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ แล้วคุณจะได้เจอรักใหม่ ที่กำลังจะต่อก่อตัวขึ้น คุณจะมีความสุขมากขึ้นเลยแหละ เนาะ แล้วคุณจะแต่งตัวสวยดูแลตัวเองให้สวยมีเสน่ห์มากขึ้น เออ คุณจะมีความสุขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เรามองว่า เออ เหมือนคุณแบบไปเจอกลุ่มเพื่อนแล้วไง เออ มีเพื่อนติดต่อกลับมาเหมือนแบบ เจอเพื่อนเก่าก็ไปเจอกันไปจอยกันบ่อยๆเนาะ และทีนี้ก็ออกงาน คุณก็จะดูแลตัวเองให้ดีขึ้น จะมีความสุขมากขึ้น เออ พี่ว่าดีนะ แต่คุณจะต้องใช้เวลาอดทนรอคอยหน่อยนะคะ เวลาแห่งความสุขของคุณเนี่ยมันใกล้เข้ามาก็จริง แต่ว่า มันไม่ใช่ว่า แป๊บเดียวได้เลยเนาะ ทุกอย่างมันต้องมีเวลาของมัน นะ ใจเย็นๆ คุณจะได้สมหวังแล้วก็มีโอกาสได้แต่งงานด้วยล่ะ มีความสุขอย่างแน่นอน พี่มองว่าอย่างนั้นนะ เพราะไพ่มันออกประมาณนี้ แต่ว่าทุกอย่างต้องใช้เวลา อันนี้เนาะ ขอให้ตัวเองดูแลตัวเองอะ ดูแลตัวเองให้ดูดีมีเสน่ห์นะจ๊ะ ชาวมะโรง ส่วนไพ่สุขภาพก็คือเอ๋ยเหมือนพักผ่อนน้อย อืม ระวังเรื่องการเดินทางนิดหน่อยนะ เพราะว่า น่าจะเดินทางบ่อย แล้วก็ โรคประจำตัวของคุณ ดูแลด้วยนะจ๊ะ ส่วนไพ่นางฟ้าบอกว่านี่ไงเรนโบว์นะ เห็นไหม ฝนหลังฝนตกมันจะมีรุ้งใช่ป่ะ พอมีรุ้งมันก็คือความสุขกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเห็นไหม แล้ว with in the next few weeks โอ้โห ในระยะเวลาไม่ไกลแบบอันใกล้นี้ด้วย เออ stay นะ ก็ จงมีชีวิตอยู่กับความจริง อยู่กับมัน นะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ยิ้มเยอะๆ ให้ความสุขกับตัวเองนะคะ ไพ่ดอกไม้บอก โอ้โห เนี่ย คุณกำลังมีความสุข แฮปปี้มาก ไพ่องค์พ่อบอกว่า โอ้ย คุณจะมีความสุขเจริญรุ่งเรืองแหละ นะ แต่อย่างที่บอก ออกไปเจอเพื่อนฝูง ออกไปเจอพบปะสังสรรค์เพื่อนนะคะ เจอคนใหม่ๆก็ให้ดูกันดีๆยาวๆแล้วกันเนาะ ใจเย็นๆ ทุกอย่างค่อยๆก็เป็นค่อยๆไปดีที่สุด เวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ หลายๆอย่างนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ก็ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำบุญบริจาคนะคะ ช่วยเหลือผู้อื่น ความรักดีๆจะมีกับชาวมะโรงจ้า ขอให้ชาวมะโรงมีความสุขสมหวังแฮปปี้กับคนรักนะจ๊ะ และฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ